อันนี้
จังอ่ะ
พ่อน้ำก่อนเอองามงาม
กดน้ำหน้า
เออ
เอามานางกูขอใบซ่าเนี่ยนะ
จะมาได้ไซเลยนี่
ข่อยย่างขอกระย่างมาแต่รักสะหกพุ่นนะ
โอ้เห็นแล้วบอสติวฮะ
บ่
สติวไปใส่สติวอ่ะ
ติ้วตายนะบ่
อันนี้นางอีติวอีติวมันอยู่ทางแบงสะพายแต่ว่าอีติวจังไดจังมาอีจังอีติว
บ่
เออ
จะบ่ได้ไปนั่งคุณบ่
ถุงอีหยังได้ถุงอีหยังฮะ
ทงน้ำจะสิเอาบ่น้ำ
เอาเอาเอาลูก
อืม
เอาสองอันเอามาให้เบิดนั่นเลย
โอ้ยเจ้า
เอาสองอันบ่
เออเออ
อันนี้กระเพาะไหน
จะทายชุดแต่ว่าบ่ยาฮะ
มานะกาแฟเก่าเอามานะ
ประเภทโรดี้ว่ากระเบะยัง
เออกระเพาะเลยกระเพาะพอดี
เอาเอามานะให้กูขอในหน้าเงินใบเศร้า
เออพอดก้อนก็ให้แน่นอนเงินหันเตรียมเงินหัน
พอดพอดก่อน
เออพอดงามๆดอกเพลงน้ำในที่ดัก
อืม
ฟ้าเอ้ยฟังถ่วมบกถ่วมกะยาแม่มัน
ไม่บอก
อานานะบ่นั่งมันก็เพาะอยู่บ่นั่งอีติ๋วอยู่เสเห็นอยู่บ่
อยากเห็นได้
อี
เออ
อยู่หาว่าเราตายหรอบ่แม่นบ่
ติ๋วหัน ฮะ
หาว่าเราตายหรอว่า
ใต้ทว่าอีติ๋วหัน
ให้ให้ให้น้ำติ้วเลยนะ
เอ
ให้ก่อนให้ก่อน
อ
เออ
ใต้ใต้อีดีบ่นางอีอีติ๋วหันนะ
เออ
ตายแล้ว
ก็ใต้อีดีนะเฮ้ย
ตายแล้วให้น้ำอีกแน่
อันน่ะบ่นั่งย่างย่างบ่นั่งผีบ้าปลาหี
ยังเห็นอยู่บางอย่างเลยทางนั้นมาเห็น
ยังอะไร
อันน่ะบ่นั่งบักขยอกข้ากะหยอกมันอยู่บ่เด็กน้อยหั่นนะ
อยู่ เขาบ่ยอมคือเจ้าเขาหักเจ้า
แน่เขาบ่หยอกซ้ำ
เออ
สินสินก็บ่ได้นุ่งบ่นะ
เออบ่ได้นุ่ง
เสื้อเสื้อได้ล่ะ
บ่ได้นุ่ง
เสือกับให้ก่อนให้ก่อน
เออ
ใต้ใต้อีดีบ่นางอีอีติ๋วหั่นนะ
เออ
ตายแล้ว
ก็ใต้อีดีหั่นนะเฮ้ย
ตายแล้วให้น้ำอีกแน่
อันน่ะบ่นั่งย่างย่างบ่นั่งผีบ้าปลาหี
ยังเห็นอยู่บางอย่างเลยทางนั้นมาเห็น
ยังอะไร
อันน่ะบ่
เอ้าบ่บ่มีใบซ่าเอ้า
บ่นะข่อยมักข่อยมักเงินใบเศร้านะลูกข่อย
แน่ข่อยมักมักไปซะเอาเขามีไปหา
นี่มี มีแต่หาพันสองใบนี่
เอามานะ
อ่ะอ่ะมี
ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีอ่ะอ่ะมานะกูขอตืมก็ดีแน่นะ
น่ะ
อวยพรดีๆติล่ะ
เอาอุ้ยจ้ะ ไว้พ่อน่ะข่อยได้ที่
ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อเด้อให้เจ้ารับให้เจ้าด้วยเด้อนางเด้อ
สาธุเอา
สาธุเด้ออันนี้ก็ให้สองใบเด้อ
เออเออเออ
เออ งูเท่าไหร่ได้
ให้เจ้าห้างให้เจ้า
ล้ำก่อนตีล้ำก่อน
บ่มีไผมีบุญคืออะไรพี่บ่า
หันได้เฮ้ยฟ้าเอ้ยพองถ่วมบกถ่วมกะยาแม่
ในทางนั้นมาเห็นอยู่
อันนั้นบ่นางบักขยอกข้ากะหยอกมันอยู่บ่เด็กน้อยหั่นนะ
เขาบ่ยอมคือเจ้าเขาหักเจ้า
แน่เขาบ่หยอกซ้ำ
เออ
สินสินก็บ่ได้นุ่งบ่นะ
เออบ่ได้นุ่ง
เสื้อเสื้อได้ล่ะ
บ่ได้นุ่ง
เสือกับบริโน
เสื้อก็บ่ได้นุ่งปลายหี
หนึ่งสอง
ซื้อมาเด้อลุงเด้อมาใหญ่เด้อ
บอกเลย ซื้อมาไง
เออ
เขามา มา